สีสวย
เฮ้ยทำไมจะเปิดโทรศัพท์
เปิดท้ายอันนี้อย่ามายุ่ง ต้มยำกุ้ง สีสวยเลย ตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลย <laughs> ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ใส่ชูรสนิดหน่อย น้ำปลาเล็กน้อย ตอนนี้กุ้งเริ่มสุก รออีกนิดหน่อย
หลังจากนี้เราก็จะใส่ใบมะนาว ต่อไป
ใส่ใบมะกรูด
ก็ใส่พริกลงไปนะทุกคน ต่อไปก็ใส่
ใส่พริกแกง
ผงพริกแกง
ใส่พริกเผา
พริกเผา
ใส่หมดเลย
ต่อไปขั้นต่อไปเราก็ใส่มะนาว ให้มันคนที่เข้ากันก่อนจะใส่มะนาวได้
ว้ายเข้มข้นน่ากินจังเลย
นั่งอยู่นี่
ถ้ามันจะเป็นใส่บาตร
บอกนั่งลงนี่ เอ้ยยกห้ำ
นี่เราก็ลองชิมนิดนึง ต่อไปเราขั้นตอนนี้จะต้องบีบมะนาวลงไป
ใกล้สุกแล้ว
บางน้ำหน่อยก็บ่เหลือ
ต่อไปก็บีบมะนาว
แล้วก็ซื้อไว้จนแห้งบ่กินจักเทื่อ
อืม สีสวย
ต่อไปแล้วก็ตักใส่ถ้วยจานได้เลย ต่อไปก็เติมน้ำอีกหน่อยนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องห่วงว่าเสียงอะไรก็เสียงฟ้าร้อง เอาใบมะกรูดไปได้ ใส่ใบมะกรูดอีก มันก็เสร็จเรียบร้อย
ปรุงแล้ว